สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดพี่น้องหกสิบชีวิต งานแรกของปีนี้เนาะ เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวแล้ว งานแรกของปีพู้เพิ่นเกี่ยวได้หลายล่ะ ข้าวเพิ่นก็ซ่าเฮาเหลียวเบิ่งนี่ก็สุกส่ำของเฮาแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าของเขาเจ้ามันสุก หลายกว่าของเฮา ของเฮายังสุกหลายบ่ส่ำนี้เนาะ พู้เกี่ยวข้าวแซวแซว สาวจ้อยก็มาพี่น้องงานนี้แต่ว่า จักอยู่ทางใดเขยหล่าเหลียวหาบ่บ่รู้เลย มันหลายคนเกิน โอ้ย เจ้าเอ้ยบ่ไปบ่ บ่กล้าเด้ ป่ะพี่น้องไปเบิ่ง พู้อาศัยไปใกล้ป้าบ่ได้เห็นป้าอยู่พู้ ไปหาเบิ่งสาวจ้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะผู้เรารู้จัก แบบ อาลีอาลอแหน่นะแบบสนิทกัน กายนั้นก็บ่รู้เดะนี่ เห็นแต่ป้าแหละอยู่ลุ่มพู้ ไสน้อป๊าดหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย จักว่าสิแล้วบ่จักมื้อนี้เนาะ คนงานเพิ่นแบบว่าไผก็ยังบ่ได้ เกี่ยวเด้เป็นท่งแรกของหมู่บ้านเราพี่น้องเอ้ย ท่งแรกเลย มันก็เลย คนหลายเนาะ ไผก็บ่ทันได้เกี่ยว ใส่เบิ่งข้าวเพิ่น สุกแล้วบ่นี่ สุกคักอยู่โอ้ ส่ำๆกับของเราเลยพี่น้องนะ ไร่ผู้มันงามมันก็ยังเขียวอยู่ โอ้ยส่ำกันกับของเรา เออนั่นเด้นะเจ๊จ้อย อยู่ไร่กลาง วันละสองร้อย พี่น้องเอ้ยวันละสองร้อยนี่นี่เจ๊จ้อยเราอยู่นี่ กับ แม่ใหญ่ผาย กับแม่ใหญ่เมีย เมียพ่อใหญ่ผาย มันก็ม่วนเด้พี่น้องเอ้ยมันหลายคน นี่เด้ผู้ย่างอยู่นี่ เจ๊จ้อยเพิ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดไร่ เลยเนาะลงเทื่อเดียว ดีเด้พี่น้องเอ้ยจ้างหลายแบบนี้ มันแล้วเทื่อเดียวเลย มันจั่งบ่ยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลย คันจ้างเทื่อละสี่ห้าคนนะโอ้ยเพื่อสิแล้วใช้เวลาหลายมื้อ อันนี้แป๊บเดียวเลย มื้อเดียวแม่นแล้ว ข้าวเขาเจ้างามอีหลีตัวเฟือง วากสูงๆเลย โอ้ยเขาเจ้าบ่ได้เปล่งน้ำบ่หรือว่ามันเปล่งบ่ตกบ่บุน้ำเต็มไร่นาหกสิบพอดีพี่น้องเอ้ย เขยหล่านับเบิ่งนี่หกสิบหกสิบปลาย เห็นในคลิปป้าว่าหาหมู่บ้านหาหกหมู่บ้าน ถ้าเบิ่งจีจอยเฮาก่อนใครแต่มันลมพี่น้องมันลมแน่กับใครแน่เห็นอยู่ปะโดยอ่าตรงนี้จี้เพิ่นนี่โอ้ยหญ้าดกกะเลยเขาเขาเจ้าก็งามขนาดเนาะ
สวัสดีพี่น้องแจกรับจ้าง
แล้วบ่มื้อนี้
จังว่าเนาะตอนแรกเด้อ
อืมคน
มันน่ะ มันมาตึกมาเด้อ
เอ่อผู้สุกนี่แม่นของเราหมดบ่
ตอนนี้หุ่มมาเวสนะ
เออ
ตะเกียบหุ่นสะคอน
โดย
มันจะเก็บได้แล้วพอดีเก็บไปแล้วมั้ง
จักคนซะจอย
ฮะ
จักคนทั้งหมด
บ่ยากจะค่อยบ่ยากหกสิบปลายหกสิบ
เออโดยโดยอ่ะไปเกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
แต่หลับบ่อ่านว่าซั่น
เออรับบ่อั้นเนาะหกสิบปลายคนแม่นหมดเลยพี่น้องนี่ผู้เห็นนี่เนาะคนงานเพิ่นหมดเพราะว่าเป็นธงธงแรกของหมู่บ้านเฮาที่เกี่ยวข้าว นี่คือกันหลายๆคนมันก็ ม่วน
เดี๋ยวพอตัดแล้วก็มาโฮมมันเนาะ ว่าจะหาหวานบ่มา
ของแม่ใหญ่เด้สุกแล้วแม่ใหญ่
อย่าลาย
หญ้าหลายบ่
เออ
ธรรมดาอยู่
ไปพี่น้องเกี่ยวเข่าง่ายต่อ
เมียซ้อนมากแล้วป่ะ
เนาะ
มา
เนาะบ่เห็นเด้อค่ะ
มาให้ให้มันแล้ววันสองร้อย
เราสิมาในนี่บ่
เราจะมาลาบปลา
คือบ่เห็นยังบ่เห็น
แต่ว่าขา
แม่ตัวหนึ่งแม่หลักลาบปลานั่น
ฮัลโหลพี่น้องแบะตัวหนึ่งสั่นรับป้า
ปา โต
ลูกแม่
จัดไปขนาดนั้น
<laughs>
ปลาปลาลาปลาเหนียว
ใครบอกกินแม่ก็กินปลาใครบอกกินปลากินตำบักหุ่ง
จัดไปขนาดนั้น
จัดไป
เออ
ของแม่ใหญ่ชุกแล้วแม่ใหญ่ข้าวนะ
ยังออกพรรษาผู้แรกของแม่น่ะ
อืม
พอแล้วอันมาแตะคุณนะผู้แรกออกพรรษานี่จึงจะเดินไปเกี่ยว
โดย
ไปนอน นอนเกี่ยวเขา
ของเขาเจ้านี่ทางนี้ก็สุกแห้งอยู่เนาะทางเทิงนะมันงามแล้วมันก็บ่ปานใด
แล้วมึงซื้อเรื่องลูกมอนั่นบ่ จ้อยมาซื้อเรื่องลูกเพิ่นก่อน
ฮะ
คนน้อยๆหมูดำนะบ่ยังก่อน
ดูอาโซเด้ ผมน้อย
ทำได้ คือว่าเอาเสือมานำ
มานับมานับมานับ
เสือดำ
ครับ
มันแทงหกหาเนี่ยหาแสนมาคืนน่ะนะ
โอ้เมื่อพี่น้องเกี่ยวกับกระยากันง่าย
วันละสองร้อย
หาผู้ชายไม่มีจ้า
อืม
อันนั้นสองร้อยกันกินเที่ยงบ่ได้แล้วสองกันกินได้ร้อยหนึ่งแล้ว
ไม่มีเมียผู้ชาย
มันสิแล้วก่อนเที่ยงบ่บ้าน
อานี่ว่าคอยเกี่ยวคอยเกี่ยว
<laughs> คอยคอยเกี่ยว
ถ้าปล่อยยังฟังไปมันบ่อยู่
คอยเกี่ยว คอยเกี่ยวว่าซั่น
ไป เนาะ
เออ
กินข้าวแล้วก็ไปก่อน
แล้วแน่นอนแหละก่อนเที่ยงนั่น
เออ
แม่นแม่นแม่น
จัดไปอ่านกัน
อันโตผู้เลี้ยวเห็นนี่เนาะข้าวสุกเพิ่น
เอิงมายังอยู่แหละ
น่าสิ น่าสิแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิก่อนเที่ยงหรือหลังเที่ยงเนาะ
ว่ามึงเมื่อยังบ่เมื่ออยู่บ่
เพราะว่าหลายคนอีหลี
คนงานโอ้ยจะมาหลายอยู่แล้วเนาะ
หลายนะแม่ใหญ่เนาะ มันไผก็ยังบ่ได้เกี่ยวเนาะ
แม่นผู้ใดเกี่ยวก่อนแม่น
ไผก็ยังบ่ได้เกี่ยว โดย
เต็มแล้วนะเดี๋ยวคนงาน บัดนี้บัดคนเกี่ยวหลายๆหายากเลย
โดย
หาคนงานยากแล้วใครก็เกี่ยวเนาะ
ในในเฮือนแม่ใหญ่มาจักคนซะ
ฮะ
สอง
มาสองบ่
มัน มาท้องก็ประมาณ
อืมใช้น้ำหวานอยู่ผู้บ่
เรียกเรียกคุณนี่จะบอกคุณตาคนนั้นน่ะ
เออนะฮะ
แม่นเบิดแล้ว
อ่า
เป็นไงเราไปมาแล้วเราไข่
โดยเออ
ถ้าเราลูกได้เราจะไปส่งสการ
เออเพิ่นสิไปส่งสการเนาะมื้อนี้เนาะ
กันนะบอ
ส่งสการแม่ใหญ่อยู่บ้านนาบ่อพี่น้อง
เป็นมื้อเช้าได้ค่ะลงมื้อนึง
โดย
มื้อเช้าได้ค่ะลงมื้อ แต่คนก็หลายต่ออยู่คืนครับ
ยายบอก
อืม ก็เปียกของคุณ
วันศุกร์เลยเนาะตั้งของบุญเนาะ
เออ
เพราะว่าอันนี้มันกิน
อืม
ทำ กินเกาะคำตั้งของบุญ
เบิ่งหาลัดแมงมันก่อนพี่น้อง มีบ่แมงมันนี่ฮะ มันมีแต่ตั๊กแตนใหญ่
มาหอดที่ตรงห่างไม่จ่อย
อืมห้า
ทั้ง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 อันเขากาอันนาทั้งหญ้าทั้งเขา
อืม
เกี่ยวบ่ไปบ่มา
ทางเทิงน่ะมันงามนะแม่ใหญ่เนาะ
มันน้ำเขากา
เออโดย คันอันนี้ยังว่าใครเนี่ยธรรมดานี่มันอยากบางแน่
ธรรมดา ทั้งเครื่องทั้งเขาทั้งหญ้านะ
โดย
บ่ไปบ่มา ปีนี้ไข่กับปีกายปีกายมันไงก็มาเกี่ยวได้
แม่นบ่แม่ใหญ่
มันเบาแบบว่านกกินให้ได้
เอา
อืมปีกายนี่นะ
เต็มไปนี่นะปีกาย
ปีกายนั่นนกกิน
นกกินเบิด
เออ
ก้อนหนึงได้ดอกถ้วยหนึง
โอ้ยเนาะลุบเนาะ
กายเราไปได้เข่าได้แถวนี้เนาะจ้อย
โดย
เข่าแถวนี้มันไม่ใหญ่ก็มาเกี่ยว
ปีนี้บ่ปีนี้บ่มีนกเนาะเลียวเบิ่งเนาะ
ปีปีนี้ไข่กว่าปีกายอยู่
ข้าวก็ยัง โดย
หมากก็ได้กระตึงอยู่
โดย
กายได้มีแต่ห่วงเขาเลย เกี่ยวขึ้นเบาง่อง
โดยพูนเจเอ้ยเฮ็ดกินอยู่เทิง แผนกเฮ็ดกินก็มีพี่น้องเอ้ยผู้ ห้าหกคนผู้เฮ็ดกินก็ได้
โอ้คนร้ายเนาะจ้อย
หลายเออ
รวมแล้วอยากว่าทั้งผู้เกี่ยวทั้งผู้เฮ็ดกินเจ็ดสิบพู้นเนาะแม่ใหญ่
โอ้ยประมาณ
อืม
เจ็ดสิบคน
เจ็ดสิบแหละ
เนาะ
เขาเจ้าว่าสิขาหัว ขาแบะ
ง่วงหน่อยท่านจ้อย
บ่แบะยายแบะ
ไปแม่แล้วก็ยาบ่
แบะกับปลาเด้ตำหูตำถั่วไป
หลายอย่างเนาะ
หลายอย่าง ก็จะจัดเต็มไปหน่อย
ไปเมื่อก่อนสิรบกวนผู้เกี่ยวข้าว
บ่ได้ว่าดอก
ขอบใจหลายๆเด้อ
เขาเจ้าก็บ่ว่าดอกเออ
อ่าเอาเกี่ยวจักหน่อยโอ้เนาะใครแต่มันหลายคนแล้วมันก็ลมแน่ ลมเย็นเลย คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี